ท่านที่สองครับเป็นอดีตอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบันท่านรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
ความจริงถ้าจะพูดสนับสนุนการให้ดอกเบี้ยต่ำหรือการอุดหนุนอะไรพูดง่ายนะครับพูดแบบนักการเมืองเนี่ยพูดง่ายแต่ต้องพูดกันในเชิงวิชาการ ยอมรับความเป็นจริงกันว่า เรื่องของการที่จะไปแทรกแซงกลไกตลาดเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ที่ดีทุกคนต้องรู้ว่าต้องหวาดระแวงแล้ว ว่ากำลังไปบิดเบือนกลไกบางอย่าง เพราะฉะนั้นที่อาจารย์เมธีพูดไปเนี่ยถูกต้องที่สุดเลยครับว่าพอเราไปบิดเบือนแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่าต้องมีคนไปคอยจัดสรร และในสภาพความเป็นจริงนะครับถ้าเอาเรื่องของปัจจัยการบริหารสภาพความเป็นจริงทางสังคมการเมืองเข้าไปด้วย ตัวอย่างจะคล้ายๆกันกับทุกประเทศ ว่าในที่สุดเนี่ยไม่ได้ช่วยคนที่อยากจะช่วยไปช่วยคนที่ไม่ควรจะได้รับการช่วยเหลือ ทีนี้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าการจะไปจัดสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันฝืนต้นทุนความเป็นจริง ฉะนั้นมันต้องไปหาทรัพยากรจากที่อื่นมาเพื่ออุดหนุนตรงนี้ จะเห็นนะครับว่าเราพยายามที่จะใช้แนวทางของการไปอุดหนุนในรูปแบบต่างๆให้ดอกเบี้ยต่ำบ้างเนี่ยแล้วแต่ละปีแต่ละปีรัฐบาลก็ต้องไปหางบประมาณมาชดเชยปีแล้วปีเล่าก็ไม่เห็นว่าจะแก้ปัญหาความยากจนในภาคการเกษตรได้ผมว่าเราต้องเลิกคิดวิธีที่เราคิดว่ามันง่ายและอธิบายง่ายแต่ว่าต้องไปดูพื้นฐานความเป็นจริงว่าจะช่วยเขาในเชิงพื้นฐานอย่างไรจะช่วยเขาเรื่องเทคโนโลยีอย่างไรจะช่วยเขาเรื่องการจัดทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรซึ่งการจะช่วยเหล่านี้เป็นบทบาทที่เหมาะสมของภาครัฐและเป็นบทบาทที่จะต้องอาศัยทรัพยากรเอาทรัพยากรที่เราไปถมเข้าไปไม่รู้จักเต็มเนี่ยครับทุกปีทุกปีเรื่องดอกเบี้ยต่ำเรื่องเงินอุดหนุนต่างๆเนี่ยมาทำสิ่งเหล่านี้และจะช่วยเขาได้อย่างยั่งยืนครับ
ครับ นี่ตัวจริงเสียงจริงประชาธิปัตย์เลยนะเนี่ย
สวัสดิการต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ ผมถือว่านอกจากจะช่วยให้ประชาชนก้าวพ้นวิกฤตเศรษฐกิจแล้วสังคมไทยก็กำลังก้าวพ้นประชานิยม สู่ระบบสวัสดิการที่แท้จริงที่เป็นเรื่องของสิทธิไม่ใช่การสงเคราะห์จากรัฐบาลอีกต่อไป โครงการประกันรายได้ให้เกษตรกรเป็นการพลิกโฉมเรื่องของการเกษตร และการแทรกแซงจากภาครัฐโดยสิ้นเชิงครับหลายท่านทราบดีว่าในอดีตเราไล่ตามแก้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรก็คือรอผลผลิตออกมารอราคาตกต่ำ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปแทรกแซงรับซื้อบ้างจำนำบ้างฝืนกลไกตลาดเกิดปัญหาการทุจริตภาระการบริหารในเรื่องของการเก็บการระบายสินค้าอย่างนี้เป็นต้นครับ เราเปลี่ยนแนวทางโดยการสร้างหลักประกันให้เกษตรกรว่าทำการเกษตรแล้วไม่ขาดทุน เราทำเรื่องข้าวเราทำเรื่องข้าวโพดเราทำเรื่องมันสำปะหลังครอบคลุมประมาณ4ล้านครอบครัวทั่วประเทศ ที่สำคัญก็คือความสำเร็จนี้ ถ้าเทียบเคียงกับระบบเดิมๆที่เคยใช้ตัวเลขมันบอกชัด ขณะนี้ที่ตัวเลขเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะเป็นกรณีของข้าวโพดครับเราก็จะพบข้อเท็จจริงว่าการแทรกแซงข้าวโพดด้วยระบบจำนำกับระบบประกันเนี่ยใช้เงินใกล้เคียงกันครับประมาณ 5,000 กว่าล้านบาทแต่ 5,000 กว่าล้านในระบบจำนำเนี่ยช่วยเกษตรกรได้ประมาณ 70,000 หรือ 80,000 ครัวเรือน แต่ว่าถ้าเป็นระบบประกันที่รัฐบาลดำเนินการมาเป็น 400,000 ประมาณ 5 เท่าครับ ที่สำคัญก็คือใน 5,000 ล้านที่ไปช่วยในโครงการจำนำเนี่ยประมาณ 1,500 เป็นค่าบริหารครับ ไม่ได้เป็นเงินที่ไปถึงเกษตรกร ในขณะที่ค่าบริหารในระบบประกันนั้นประมาณ1 ใน 10 คือ100 กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น นี่เป็นรูปธรรมว่ารัฐบาลได้คิดริเริ่มนโยบายที่ส่งผล ชัดเจนที่สุดต่อคนในกลุ่มใหญ่ที่สุดของประเทศในการที่จะยกระดับความเป็นอยู่ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ได้ดำเนินการจนประสบความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้น การทำงาน1 ปีที่ผ่านมาผมถือว่าเราก้าวพ้นวิกฤตเศรษฐกิจและได้ก้าวพ้นสังคมแบบประชานิยมมาสู่ระบบของสวัสดิการ
โครงการรับจำนำข้าวเป็นนโยบายประชานิยมที่พรรคเพื่อไทยทำสัญญากับชาวนาไว้อย่างสวยหรูว่าจะทำให้ชีวิตรากหญ้าอยู่ดีกินดีด้วยการรับจำนำข้าวตันละ 15,000 บาท แต่ระหว่างโครงการกลับพบการทุจริตหลายร้อยคดีจนมีการคาดการณ์ว่านี่เป็นโครงการที่สร้างความเสียหายสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมีชาวนาจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจนเกิดคำถามว่าพวกเขาทำเพื่อคนรากหญ้าหรือเพื่อใคร เพราะเมื่อโครงการนี้เริ่มขึ้นรัฐกลับเจอปัญหาขายข้าวไม่ออกค่ะเพราะแค่ราคาขายจากต้นทุนของเราก็สูงกว่าราคาข้าวจากประเทศอื่นตั้งเยอะหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนต่างก็ออกมาคัดค้านเพราะเห็นแววเจ๊งแน่
ว่ารัฐบาลนั้นจะเดินหน้ากับโครงการรับจำนำข้าวนี้ต่อไปนะครับ
ล่าสุดค่ะความเห็นของทางฝ่ายการเงินเองนะคะ ก็หวั่นเกรงค่ะว่าโครงการรับจำนำข้าวที่ทำให้เกิดผลขาดทุน อาจจะกลายเป็นปัญหาทางการคลัง
ถ้าขืนดำเนินโครงการนี้ต่อไป มันก็จะกระทบในอนาคตในเรื่องของ ความมั่นคงทางด้าน การคลังได้
แต่รัฐยังคงใส่เกียร์เดินหน้าประกาศข่าวใหญ่ขายข้าวแบบ G2G ได้แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เงินประชาชนแท้ๆแต่รู้ไม่ได้ว่าขายให้ใครราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนายกปูคะหนูไม่เข้าใจ
เรียนว่า ยอดที่มีการขาย G2G แล้วก็คือ 8 ล้านตันยืนยันว่ามีการส่งออกจริงแต่ว่าเนื่องจากเป็นในเรื่องของข้อสัญญาระหว่างประเทศเราก็เลยไม่ได้เอารายละเอียดชี้แจงเดี๋ยวจะให้มีการชี้แจงในรายละเอียดให้ทราบค่ะว่าจริงๆแล้วเราทราบแต่ตัวเลขเพราะว่ารายละเอียดนั้นคงต้องให้กระทรวงพาณิชย์ชี้แจงนะคะ
ตลอด 3 ปีของโครงการจำนำข้าวประชาชนไม่เคยได้รู้อะไรเคลียร์เลยสักอย่างพอถามจี้มากเข้าคำตอบที่ได้รับคือแบบนี้ค่ะ
ท่านคะคือกระทรวงพาณิชย์นี่รับจำนำมา3ขอบแล้วเนี่ยจะบอกว่าขายรับจำนำมาจ่ายเงินไปแล้วก็ขายไปโดยไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอคะ โดยไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่าขาดทุนเท่าไหร่งั้นเหรอคะ3โครงการแล้วนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้มาจบกันเป็นปีๆนะครับคือมันไม่ได้หมายความ
ทำไมเราไม่พูดความจริงว่าไอ้ข้าวที่อยู่ในสต็อกราคามันจะต้องต่ำลงไปอีกอ่ะ ข้อเท็จจริงมันคือจะต่ำลงไปอีกไหนจะเสียค่าเก็บค่านู่นค่านี่อีกมันไม่มีทางที่จะสูงไปกว่าราคารับจำนำได้มันไม่มีทางที่จะขายได้800เหรียญนะคะ
ท่านคะงั้นตอนนี้เราสรุปว่าอะไรคะสรุปว่ามีการขาดทุนแต่ยังไม่มีตัวเลขเป็นทางการหรือว่าไงคะ
ครับ
เราขายข้าวไปแล้วกี่ตันคะและเราเหลือสต็อกกี่ตันคะ
เดี๋ยวให้ทาง ชี้แจง
ท่านเรียนถามจริงๆเลยนะ ที่หายไป2-3 วันเนี่ยแล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลยแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้ง 4-5 คน 4-5 ท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
ทำไมนะ รัฐถึงอ้ำอึ้งนัก สืบกลับไปก็เจอพิรุธอยู่หลายจุด พิรุธจุดที่1โป๊แตกตอนเจอหลักฐานแคชเชียร์เช็คค่าข้าวค่ะ เช็คค่าข้าวจ่ายเข้ากรมการค้าต่างประเทศ2ใบ มูลค่ากว่า700ล้านบาท ซึ่งปกติการค้ากับรัฐต่างประเทศ เช็คก็ควรมาจากธนาคารต่างประเทศ แต่เช็คอันนี้กลับมาจากแบงก์ของไทย แถมคนเซ็นเช็คยังเป็นคนไทย ชื่อนายสมคิด พิรุธจุดที่2นายสมคิดเป็นผู้แทนของบริษัทจีนชื่อ GSSG และไหหนาน ที่รัฐอ้างว่าขายข้าวแบบ G2G ด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้แทนฝ่ายจีนอีก2คนคือ นายรัฐนิตและนายฤทธิ์โดยมีเสี่ยโจทำหน้าที่เอาข้าวออกจากโกดัง แต่พอปปช.สืบกลับไปก็ถึงกับอ้าปากค้างค่ะ เพราะ2บริษัทจีนนี้ไม่ได้ถูกมอบหมายจากรัฐจีนให้มาทำสัญญา G2G กับไทย ไงรัฐบาลถึงไม่รู้ แล้วยังให้สิทธิ์ G2G กับพวกเขาอีกล่ะคะ พิรุธจุดที่3แล้วเขาเอาข้าวออกไปไหนถ้าไม่ได้ไปจีน เราก็สืบต่ออีกสิคะ แล้วก็พบว่าข้าวที่ถูกนำออกมาจากสต็อกของรัฐในราคาที่ต่ำกว่าตลาดเพราะไม่มีคู่แข่ง ไม่ได้ไปนอกอะไรหรอกค่ะ แต่ถูกแอบเอาไปขายต่อให้บริษัทเอกชนในไทย ก่อนจะเวียนเทียนกลับเข้าโครงการจำนำข้าวในราคาที่สูงกว่าตลาดอีกครั้ง รัฐเจ็บซ้ำเจ็บซ้อน จุดที่น่าสนใจก็คือ มีบริษัทหนึ่งเกี่ยวข้องกับการซื้อขายแบบปลิ้นปล้อนนี้เสมอชื่อ สยามอินดิก้า พิรุธจุดที่4เดี๋ยวขอย้อนกลับไปหาเหล่าผู้แทนจากบริษัทจีนเก๋อีกทีค่ะพอสาวลึกกลับไปที่คนพวกนี้ก็พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับบริษัทสยามอินดิก้าด้วยกันทั้งสิ้น มาถึงจุดเนี้ยหนูขอรู้หน่อยเหอะว่าเจ้าของบริษัทสยามอินดิก้าเขาคือใคร เขาก็คือเสี่ยเปียงคนสนิทของนายทักษิณชินวัตรนั่นเอง เคลียร์หรือยังคะว่าทำไมรัฐถึงไม่อยากแอะเรื่อง G2G มาตลอด
นำไปให้บริษัทสยามอินดิก้าจำกัดนำไปขายต่ออีกทอดหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายกับกรมการค้าต่างประเทศและประเทศชาติอย่างร้ายแรง
แค่3 ปี โครงการจำนำข้าวของรัฐบาลนายกปูสร้างความชิบหายอะไรบ้าง ผลาญเงินชิบหายค่ะ รัฐขาดทุนไม่ต่ำกว่า 5 แสนล้านบาท นับเป็นโครงการที่สร้างความเสียหายให้ประเทศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย คุณภาพข้าวไทยชิบหาย ชาวนารีบปลูกข้าวจนลืมใส่ใจคุณภาพ อัดสารเคมีเกินค่ามาตรฐาน ภาพลักษณ์ข้าวไทยก็ชิบหายค่ะ ภาพข่าวข้าวเน่าค้างในโกดังแพร่ออกไปทั่วโลกจนภาพลักษณ์ข้าวไทยเสียเกินเยียวยา ตลาดข้าวไทยชิบหาย เมื่อข้าวไทยขายแพงกว่าเพื่อน เขาก็ไปซื้อที่อื่นจนยอดส่งออกลด ถูกโค่นแชมป์และภาคเอกชนเจ๊งไม่เป็นท่าเลยค่ะ ชาวนาก็ชิบหาย โดนเบี้ยวไม่รู้กี่รอบ ประท้วงไม่รู้กี่หน แต่ชาวนาก็ยังร้องขอจำนำข้าว เพราะเข้าใจว่าได้เงินง่าย เป็นโครงการที่ปลูกฝังให้ชาวนา รอการช่วยเหลือจากรัฐฝ่ายเดียว สุดท้าย โครงการที่บอกว่าทำเพื่อชาวนาคนรากหญ้า แต่ตอนจบคนตัวเล็กๆอย่าง ชาวนาเจ้าของโรงสีข้าราชการ กลับตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทุจริตที่เกี่ยวกับจำนำข้าวมากถึง 174 คดี ส่วนนักการเมืองก็ลอยตัวสิคะ กว่า 5 แสนล้านที่เสียไปทำอะไรได้มั่ง ถ้าอยากให้ชาวนาอยู่ดีกินดี เงินก้อนเนี้ย แบ่งให้ชาวนา 4 ล้านครัวเรือนเป็นเงินสดๆ ยังได้ครัวเรือนละตั้งแสนกว่าบาท โดยไม่ต้องพึ่งโครงการจำนำข้าวด้วยซ้ำส่วนข้าวเน่ากว่า 8 แสนตัน เยอะขนาดนั้น รู้ไหมคะ ว่าเอามาเลี้ยงคนไทย 65 ล้านคน วันละ 3 มื้อ เราจะมีกินกันอิ่มน้ำถึง 30 วันเต็มๆเลยค่ะ สูญเสียมหาศาลขนาดนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ